นะเออ
ถ้าชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
เอา
โอ้ย
ย
ไม่มีใครอยู่เลยนี่น้องบ่าวนี่ไปหมดเลยนะ
โอ้ ย ไปหมดแล้วนี่
โอ้โหผมคงต้องประกาศครับว่าผู้ชายคนนี้ Black out
เจมเป็นไงอะเราคิดมาไหมอะว่าเราเจอ
โอ้
Blackout นี่
ก็ คิดมา แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
จริงเหรอ
ฮะ
เพราะว่าเท่าที่ทำสถิติก็คือผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ชอบแนวตี๋แนวเกาหลีอะไรพวกนี้ครับ
ฮะ
เออเออ
ใช่ชอบดูซีรีส์อะไรพวกนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนที่ห่วงแฟนด้วย ก็เข้าใจว่าอารมณ์ผู้หญิงที่แรดอยากหาผัวคงไม่ชอบครับ
เออ
ใจเย็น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 เขาอาจจะมีเหตุผลอื่น
เอา
อ่าโอเค
เอาเป็นว่าเออ
อ้าวชัดๆตรงๆจริงใจ
เออ
อ่ะอย่างน้อยไม่ได้แฟนได้ผมเป็นเพื่อนอีกคนนะโอเคชอบ
ครับผมโอเคครับ
เออแต่
ผู้ชายคนนี้เหลือเกินขอบคุณที่มานะครับโชคดีในชีวิตจริงนะครับ
ครับ
Black
ครับ
ฉัน
out
ขอบคุณครับเจมส์
ไม่ได้อยากรักแต่เจ็บ นักทำไม ต้องไปรักเธอ เธอรักไม่เป็นอย่างฝัน ได้แต่ เพ้อไปเอง
ความรู้สึกแรกที่โดน Blackout ก็ไม่ได้คาดหมายมานะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ เรายังต้องใช้ชีวิตต่อไปครับยังต้องเจอคนอีกเยอะแยะครับ อาจจะได้เจอคนที่เราชอบเขาแล้วเขาก็ชอบเราจริงๆทุกคนครับ ฝากถึงสาวๆทั้ง สามสิบ คนนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เลือกผมไม่เป็นไรครับ แต่ว่าอย่ามาง้อผมในวันหน้านะครับ